พี่น้อง มื้อนี้ก็มาพ้อกับช่องแม่กำนันเลาะฟังลำอีกแล้วค่ะ มื้อนี้ก็มาส่อนฮวกพี่น้อง เอาผาแยงส่อน ลูกอ๊อด ฮวกก็คือลูกอ๊อดเด้อค่ะ แต่ว่าเอาไปหมก ไปแกงใส่หน่อไม้ส้มแซ่บพี่น้องค่ะ อันนี้ส่อนมาแล้วก็จะเอามาใส่สวิง ให้เพิ่นเก็บ ได้หลายแล้วค่ะ มื้อนี้ได้เต็มตาแล้ว <laughs> ผู้หนึ่งเมือแล้วค่ะ อันนี้มาส่อนท้ายๆ เพิ่น แต่ว่าก็หลายอยู่คือเก่าพี่น้อง กำลังเก็บเอา เก็บเอาค่ะ โอ้ย พุ่นเป็นขาแล้วเด้พี่น้อง ส่ำกบน้อยแล้วไป เฮาจะใส่ผาแยงหรือใส่สวิงส่อนก็ได้ค่ะ อันนี้คือน้ำ มันจะมีเพิ่นเอาผาแยงกับวิงส่อนนะคะพุ่น มีไอ้นั่นลาวกำลังส่อนอย่างขะมักเขม้นค่ะ ที่ส่วนมากก็น้ำมันหลายก็จะเอาแยงส่อนพี่น้อง ถ้าแยงล่องนี่มันสิหลายค่ะ ช่วงนี้ก็ช่วงก่อนสิลงไฮ่ลงนาค่ะ วิถีบ้านๆ วิถีชีวิตบ้านๆ หาอยู่หากินแบบบ้านๆ ค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็ครึ้มฟ้าครึ้มฝนค่ะ บ่มีแดด ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่องแม่กำนันแหน่เด้อค่ะ ช่วงนี้ก็บ่ได้ไปไส ก็มาหาอยู่หากิน เดี๋ยวก็ไปเก็บเห็ดแหน่ ส่อนฮวกแหน่ เก็บบักหอยแหน่ค่ะพี่น้อง ให้เบิ่งบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาค่ะ เขียวอุ้มซุ่มพี่น้อง ข้างหลังนี่ก็เสียงดังแหน่ก็รถไถนะคะ ไถนา มาแล้ว สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ